วันนี้ฝ้ายจะพาเพื่อนๆมาที่ชมปลาคาเฟ่ที่จันทบุรีกันค่ะ ที่นี่บรรยากาศชิลๆ มีบ่อเลี้ยงปลาคาร์ฟโดยเฉพาะ จะนั่งเล่นสบายๆแบบ outdoor ก็ได้ มีตาข่ายให้นั่งเล่นถ่ายรูปด้วยค่ะ ขอลองหน่อยแล้วกัน
ปลาทองนะคะ
ค่ะว่าอยู่
เดี๋ยวกระดิกขาได้ด้วยเหรอ
นางเงือกหรือเปล่า เพลงกล่อมคนจีนใช่ไหม
เออลองเร็วไปกล่อมหน่อย
สามารถให้อาหารปลาและถ่ายรูปสวยๆได้ด้วยนะคะ ใครที่ร้อนๆก็มานั่งตากแอร์ภายในร้านได้นะคะ บรรยากาศชิลๆ ภายในตกแต่งโทนสีขาวเทาดูแล้วสบายตา มีมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักด้วย ที่นี่มีอาหารและเครื่องดื่มหลายอย่างเลยค่ะ น่าทานทุกเมนูเลย คาเฟ่น่ารักน่ารักแบบนี้ต้องมากันแล้วนะคะ
อร่อยมากเลย สั่งอะไรคะ เมนูอะไรคะ
สตรอเบอรี่โยเกิร์ต
ว้าว อันนี้นมสดค่ะ
มาเที่ยวเยอะๆนะใครผ่านมาจังหวัดจันทร์ก็แวะมาได้ค่ะที่พักก็ดี ดีมากเลยรีวิวที่พักไปยัง
ไปแล้ว
ไปแล้วใช่ไหม
เป็นไงบ้างคะเมื่อคืนนอนหลับฝันดีไหมคะ
โอ้โหอากาศดีนะ เย็นเย็นมากนึกว่าอยู่ขั้วโลกเหนือตอนเพื่อนเปิดประตูขึ้นมา ลมข้างนอกปะทะหน้าก็คือนอนได้เลยหนาวมาก หนาวไหมฝ้ายนอน
หนาวโหเย็นใครไม่รู้เปิดแอร์-18 แล้วพวกเหนือ
ระยองหีสั้นจันทร์ยาวนะคะ
อะไรเนี่ย
สโลแกนของ ชาวเมืองจันทร์ค่ะ
โอ๊ย
บ๊ายบาย